And this is the song called Tekuk Tekek.
คิดแล้วก็อยากรู้ ว่าเขาคนนั้นน่ะเป็นใคร
สวัสดีค่ะโน้ตค่ะ
สวัสดีค่ะ ตูนค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ เราก็จะมาตามล่าหาแฟนคลับนะคะ ในภารกิจพิชิตแฟนคลับ
ใช่แล้วค่ะ
อื
โอ้โห ตลอดยี่สิบ
ม
วันนะคะ ยี่สิบ ภารกิจของเราเนี่ยก็
ค่ะ เริ่มสนุกเนอะโนโนตอนนี้แบบว่าเราเริ่มโพสต์กันไปแล้วนะคะ
ดีใจ <laughs>
แล้วก็มีแฟนคลับมายกมือของหนูค่ะ ของผมครับอะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบพี่ๆสองคนดีใจมาก
น่ารักมากคือเชื่อไหมเอาลูกหลับก็ดึกแล้ว แล้วก็แบบรีบเข้ามาดูในแฟนเพจ คือแบบว่าเห็นอยากอ่านทุกคนอยากตอบทุกคนอย่างน้อยก็กดไลค์กดหัวใจอะไรเงี้ยให้กับทุกคนแล้วก็ดูไปสับผงกไปก็ยังแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังแบบว่าอยากดูจนจบทุกคนเลยเออ
อืม เหรอคะโอ้โห เรียกได้ว่าเรา
มีความสุข
ดูแล้วมันย้อนบรรยากาศเก่าๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมาตามล่าหาแฟนคลับ คนที่ทำกรอบรูปให้โน้ตตูนนะคะ จะบอกว่ากรอบรูปที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะ เอาเริ่มจากอันแรกก่อนดีกว่าโน้ต
ค่ะ
อันนี้นะคะนี่
น้องอาร์ตน้องอาร์ตน่ารักมากเลย อันนี้
ทำเป็นจิ๊กซอว์รูปหัวใจนะแต่ก็เอารูปโน้ตกับตูนมาต่อต่อกัน
ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่อัลบั้มสองจนถึงอัลบั้มอันนี้เน้นๆเป็นรูปของอัลบั้มสองเลย่
เน้นเป็นสองเนาะใช
เอ
แล้วก็จะมีบรรยากาศแบบทั่วไปนะตั้งแต่
ใช่มีโนตูน ดอท คอม ด้วยนะ
ใช่
อ่า
นี่น้องออสนะตอนนี้ตอนนี้แบบหน้าเด็กมากเลยแล้วว่าตอนนี้เราเห็นในเขาเนี่ยแอบเห็นในแฟนเพจนะโน้ต
ค่ะ น้องออสกฤษณา
อ่า
อันนี้ก็เก็บไว้เป็นอย่างดีนะคะ ไว้กลางห้องเลยนะคะ
นะโอเค
อาจารย์
แสดงตัวมานะคะ กติกากันอีกครั้งค่ะพี่โน้ต
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็แท็กอืม
อืม ถ้าเป็นตัวเองแท็กตัวเองได้ไหมก็ได้เนาะหรือว่าเราแท็กเพื่อน
แท็กเพื่อนสิคะแท็กเพื่อนสมัยก่อนแบบมาเจอโนตูนพร้อมกับใครหรือว่าตอนที่คอนเสิร์ตเนี่ยมีเจอใครบ้างอะไรเงี้ยก็แท็กแท็กกันมานะ
อ่า อืม อ่านี่คนที่หนึ่งไปแล้วนะคะ คนที่สองค่ะโน้ตนี่ตูนอยู่ที่โน้ตก่อน
อืม ค่ะ อ่า
ใหญ่มากอันนี้นะคะ
ใหญ่และยาวโอ้โหใหญ่และยาวนะคะ
มี มีเหมือนกันเลยนะอันนี้ของพี่ตูน
นี
อัน่นั้นของพี่โน้ต
อ่า
จะบอกว่ามันหนักมากแล้วก็แบบอ่ะระวังเฉียงเฉียงกันแบบนี้นะคะ
อ่าได้เลย
น้องคนนี้ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่แบบพี่โน้ตพี่ตูนยังคงเก็บไว้ทั้งคู่นะ
อืม
มีรูปเดี่ยว แล้วก็มีรูปคู่ที่แบบว่าอันโน้ตลองทำซิลองทำท่าแบบนี้
ค่ะ ทำไงนะหนึ่งสองสามสลังเฮงโยสมัยก่อนเกาหลียังไม่ดังเลยนะเราก็ทำนำมาแล้ว
เออใช่ จะบอกว่านี่แล้วดูนะคือเขามีการวาง pattern นะโน้ตมีรูปเดี่ยว
ค่ะ
รูปคู่นะคะ แล้วก็แต่ก่อนพี่โน้ตเขาชอบคิตตี้เขาก็จะติดสติกเกอร์คิตตี้แบบนี้ ส่วนพี่ตูน
มีผู้ค่ะคือความใส่ใจอย่างหนึ่งของแฟนคลับเราน่ารักมากๆและสังเกตได้ชัดเจนเลยคือเขาจะแบบว่ามีการใช่แล้วก็วางแบบว่าโน้ตฝั่งนี้ตูนฝั่งนี้ถูกฝั่ง
มีพลู ประดิษฐ์ประดอย เออใช่โน้ตซ้ายตูนขวาเอ้ยไม่ใช่โน้ตขวาตูนซ้าย
ใช่แล้วก็มาเป็นแบบ มาเป็นเซตมาเป็นคู่แบบนี้ค่ะน่ารักมากเลย
เออ อันเนี้ยค่ะสารภาพว่าไม่มีชื่ออ่ะของใครอ่ะ
ค่ะ
เราคิดถึงและอยากเจอมากนะคะสองคนนี้คนเดียวกันนะคะ love พี่โน้ตแล้วก็ love พี่ตูนนะคะ
Love love ค่ะ
ติดต่อมานะคะ ถ้าแฟนคลับคนไหนจำได้ว่าเป็นของเพื่อนของตัวเองนะคะก็แท็กไปด้วยนะ
อืม อืม
นี่ชิ้นต่อไปนะคะท่าดาเรามาเป็นคู่กันอีกแล้วนะคะ
เย้ อันนี้แบบว่าแห่งความทรงจำเลยนะคะ แล้วก็น้องทำมาเป็นจิ๊กซอว์ด้วยแต่ขอสารภาพว่า ไม่กล้าแกะออกมาแล้วมาต่อใหม่
เพราะว่ากดต่อไม่ได้
แล้วก็คือจริงๆอ่ะ คือดีใจมากว่าเอามาเจอฝาแฝดการ์ตูนค่ะ คือของตูนเห็นชื่ออยู่ข้างล่างแต่ว่าของเราอ่ะ
อ่า
ตามวันเวลานะคะ แรงโน้มถ่วงของโลก
มันก็จะล่วงลงไป
มันมาปิดชื่อแล้วก็พยายามแบบนี้ค่ะ เคาะขึ้นเคาะขึ้นก็ไม่ขึ้น
อันเนี้ยนะคะจะบอกว่าเป็นรูปของโน้ตตูนที่เราไปสัมภาษณ์วิทยุตามต่างจังหวัด เอ
ใช่ค่ะ และจำได้เลยว่าอันนี้เจ้าของเอามาให้ตอนเราสัมภาษณ์กันที่เชียงใหม่
อ โอ้โห
พอเราลงสนามบินนะคะที่เชียงใหม่ปุ๊บขึ้นรถตู้
ค่ะ อ่า
ก็จะมีน้องๆแฟนคลับมารอถือป้ายรับตั้งแต่เราเดินออกจากเกตเลยแล้วก็
อื้อหื
เขาก็จะแบบขี่มอเตอร์ไซค์ขับตามรถตู้เราไปทุกที่
อ
พอไปวิทยุตรงไหนก็แบบลงไปเจอไปรอสัมภาษณ์เสร็จก็ออกมาเจอกันแล้วก็ขี่ตามกันไปจนถึงโรงแรมอ่ะ
เรียกได้ว่าเป็นขบวนคาราวานนะคะ แฟนคลับตามหาโน้ตตูนนะคะ ช่วงนั้นก็จะแบบว่าตั้งแต่รับตั้งแต่ airport เนาะแล้วก็แบบว่า
ใช่ ขับไปตามคูเมือง
เรื่อยๆเลย <laughs> คูเมืองเชียงใหม่ซึ่ง
ตามคูเมืองนะคะ
เราเห็นชื่อเขาแล้วนะคะ เขาชื่อ
ชาเน็ต
ชาเน็ตนะคะ คุณชาเน็ตนะคะ เราเราแต่เราตามคิวอยู่
ดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ ดูอินเตอร์มาก
ใช่ ยังไงก็ติดต่อมานะ
ค่ะ
รูปพี่โน้ตพี่ตูนเรายังคงเก็บไว้นะคะ และจิ๊กซอว์เราก็ยังไม่กล้าเปิดนะคะ เรายังเก็บไว้เป็นกรอบรูปแบบนี้ ภูมิใจมาก
ใช่ อืม เย
และอีกหนึ่งจิ๊กซอ้ว์นะคะนี่ โอ้โห
โอ้ก็เป็นการรวมรูปของเราแต่ละรูปนะคะ แล้วก็เอามาเรียงกันต่อกัน
ใช่
แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์รูปใหญ่อีกที
จริงๆมันเป็น art มากเลยเนาะ เนี่ยมันเป็นแบบว่า
ใช่ตั้งใจละเอียด
รูปของพวกเราเล็กๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นร้อยร้อยรูปเลยเนาะแล้วก็
แต่ขอสารภาพว่าหาชื่อไม่เจอว่าใครให้มาช่วยแสดงตัวหน่อยนะคะว่ารูปนี้ใครทำรูปนี้ใครทำนะคะ
เออของตูนก็ไม่มี
พี่โน้ตพี่ตูนอยากรู้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เก็บไว้
จะได้มาเจอเจอกัน อืม
ใช่ เราเก็บไว้แบบว่ามันมันคลาสสิกมากเลยเนาะ คือแบบว่า
ชอบอ่ะ
มันเป็นการเรียงกันแล้วก็เห็นเป็นรูปหน้าของเรา แล้วก็เป็นบรรยากาศการเล่นคอนเสิร์ตทุกรูปเลยนะโน้ตถ้ามาซูมดูนี่คือแบบว่าเป็นแบบโน้ตในอิริยาบถต่างๆบนบนเวที
ใช่มีความใส่ใจ
แล้วก็เป็นตูนในแบบคอนเสิร์ตต่างๆบนเวที
ค่ะ
จับไมค์ส่งไมค์ให้แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากจะบอกว่า moment ที่อยู่บนคอนเสิร์ตเป็น moment ที่แบบยังประทับใจทุกวันนี้ แล้วก็คือ
คิดถึง
จะเหนื่อยแค่ไหน อดนอนแค่ไหนสมัยนั้นคืออ่านหนังสือถึงแบบเที่ยงคืนตีสองตูนจะรู้ค่ะ
ใช
อ่านบ่นรถตู้ด้วยอ่ะ แล้วก็แบบเอออ่ะแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตอีกวันนึงอะไรเงี้ย
อืม ก็ยังสามารถแบบขอเสียงหน่อยค่ะ อย่างนี้ได้อยู่
ใช่ขึ้นบนเวทีความเหนื่อยหายเป็นปลิดทิ้งแล้วก็แบบได้รับพลังจากคนที่มาร้องเพลงกับเราที่คอนเสิร์ตนี้แหละก็ขอบคุณมากเลยเป็น
อย่างนี้ เออมีความสุข นะคะ
moment ที่ประทับใจสุดๆเลยนะคะ
อ่า ก็ติดต่อมานะคะ ทุกรูปเนาะตูนยังคงเก็บไว้อยู่นะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของเนาะหรือว่าเพื่อนที่รู้จักนะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แท็กเพื่อนด้วยนะทำตามกติกาเดี๋ยวโน้ตตูนจะส่ง
อืม
Surprise Inbox ไปให้เลยค่ะ
ใช่ แค่ทำตามกติกาให้ครบนะคะ รอรับได้เลยค่ะ
เย้
เธอมองมา ตะกุกตะกักทำอะไรไม่ถูก เกิดวันวันๆกลัวถ้าเธอจ้องตา สายตามันจะบอกฟ้องถึงความในใจว่าใจของฉัน